ในงบแบงค์ม่วงใบเดียวครับ คุณได้กล้อง ip cam หน้าตาแบบนี้ครับ มาพร้อมกับ Motion Tracking AI Tracking ตรวจจับเด็กร้องได้ด้วยนะครับบันทึกได้ในตัวเองผ่าน Micro เอส ดี card กว่า สอง เดือนเลย ความคมชัดระดับ Full เอช ดี บันทึกได้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ สามารถดูพร้อมกันหลายเครื่องก็ได้ และสามารถแยกโซนในการตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ด้วย ผู้สนใจคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี สวัสดีครับ ผมพัดจาก 3PAT Review ครับ นี่คือ Tapo C สองร้อย C by ที พี Link ครับ แบรนด์ ที พี Link เนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับทำตลาดในประเทศไทยมายาวนานมากๆ และ Tapo เป็นหนึ่งใน sub แบรนด์ของ ที พี Link ครับ ใครนะครับที่มองหากล้องวงจรปิดนะครับแบบ ip cam ไร้สายนะครับคือเป็นแบบ wireless ไม่ต้องเชื่อมต่อสายแลนนะครับเสียบไฟตัวเดียวคือพร้อมใช้งาน เราเนี่ยสามารถที่จะให้เขาเนี่ยหมุนก้มเงยนะครับในจุดที่เราต้องการได้ โดยที่มุมมองของภาพเนี่ยจะครอบคลุม สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวครับ และไม่ต้องหาเครื่องบันทึกให้ยุ่งยากนะครับ ภายในตัวเองจะสามารถใส่ micro เอส ดี card ได้สูงสุดที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เลยครับ เพื่อบันทึกต่อเนื่องได้ยาวนานสูงสุดกว่า สอง เดือนหรือ หกสิบ วัน โดยอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับมาพร้อมกับตัวกล้องที่มีดีไซน์ขาวๆ clean ๆแบบนี้ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์จ่ายไฟที่ เก้า โวลต์นะครับตัวนี้อะแดปเตอร์จ่ายไฟเป็น เก้า โวลต์แถมให้ในกล่อง มีความยาวสายประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร โดยปกติแล้วตัวกล้องนี้เนี่ยสามารถที่จะวางตั้งไว้กับโต๊ะกับพื้นเรียบได้อยู่แล้วนะครับหรือใครที่จะไปหาอุปกรณ์เสริมแบบตรงโน้นที่ผมเคยติดให้ดูนะว่าใน Shopee มีขายแบบแผ่นใสอ่ะติดกาว สาม เอ็ม เข้ากับกำแพงนะครับและเอาตัวกล้องตัวนี้ไปวางบนเพจบนพื้นใสตรงนั้นได้เลยครับทำให้เราสามารถดูกล้องในมุมสูงได้ แต่อย่างไรก็ดีครับในมุมกดของกล้องตัวนี้เนี่ยทิ้วลงมาอาจจะไม่เยอะ ดังนั้นเนี่ยเขายังสามารถที่จะใช้งานตัวเองในการคว่ำหน้าได้ด้วยนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนรูน็อตสองรูนะครับที่ใช้วิธีการยึดบิดเข้าไปครับในกล่องจะมีแผ่นพลาสติกแบบมานะครับเพื่อ mark จุดยึดน็อตยึดสกรูนั่นเองครับเราก็สามารถที่จะยึดตัวกล้องนี้กับฝ้าได้นะครับในตำแหน่งที่เหมาะสมเลย ก็เลือกเอาได้นะครับว่าคุณอยากติดมุมสูงนะครับหรือว่าจะวางบนโต๊ะวางบนราวบันไดปกติได้เลยครับโดยคุณสามารถที่จะ setting ตั้งค่าได้ง่ายๆนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Tapo รองรับทั้งบน iPhone และ Android ครับตัวแอปเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับตอนติดตั้งก็เลือกรุ่นที่คุณต้องการนะครับกดตั้งรหัส Wi-Fi Password ของบ้านเรานะครับแล้วก็นิกนิกนิกไปเท่านี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับคือพร้อมใช้งานในไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปนะครับและตัวกล้องตัวนี้ยังสามารถที่จะดูพร้อมกันหลาย ๆ เครื่องก็ได้นะครับซึ่งนี่คือข้อดีในราคาแบบ ห้าร้อย บาทติดในบ้านคุณเนี่ยสามารถดูได้พร้อม ๆ กันหลายคนทั้งครอบครัวเลยครับเป็นกล้องที่ผมว่าน่าลงทุนกับบ้านคุณไม่น้อยเลยครับ ความละเอียดการบันทึกกล้องตัวนี้อยู่ที่ระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี โดยคุณสามารถตั้งค่าความละเอียดได้ในแอป Tapo และ frame rate สูงสุดได้ที่ ยี่สิบห้า frame rate คุณภาพการบันทึกถือว่าสมราคา และสามารถระบุตัวบุคคลได้อย่างชัดเจนอยู่ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหว ถือว่าบันทึกได้ชัดเมื่อเทียบกับราคา เพราะกล้องบางตัวราคาหลักใกล้พัน ยังได้คุณภาพที่ด้อยกว่านี้ แต่ในขณะที่กล้องมีการ pan tilt หรือ motion tracking ติดตาม ความคมชัดอาจจะลดทอนลงไปบ้างครับ แต่สักครู่ก็จะกลับมาชัดเจนตามปกติ ส่วนมุมมองความกว้างของภาพ ถือว่าพอดีพอดีกับขนาดบ้านครับ ตัวกล้องสามารถหมุนได้เกือบรอบตัวที่ สามร้อยสี่สิบ องศา เมื่อคิดรวมกับระยะเลนส์แล้ว สามารถบันทึกภาพได้รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา เงยได้ค่อนข้างเยอะ แต่ก้มได้เพียงแค่เล็กน้อยครับ ซึ่งคุณสามารถควบคุมการก้ม เงย ได้จากแอปพลิเคชัน Tapo เลยครับ feeling การก้มเงยก็ประมาณนี้ และมี viewpoint ให้ใช้งานถึง แปด จุดครับ เราสามารถ mark ตำแหน่งสำคัญที่ต้องการได้ แทนที่เราต้องหมุนก้มเงยเอง กดทีเดียว ตัวกล้องก็จะหมุนก้มเงยไปยังตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย สะดวกขึ้นเยอะ เหมาะกับคนที่ใช้กล้องตัวเดียว แล้วต้องหมุนไปมาดูสิ่งต่างๆครับ และยังสามารถใช้ฟีเจอร์ Patrol แบบง่ายๆ ช่วยให้คุณได้เห็นสภาพแวดล้อมรอบๆ โดยไม่ต้องกดแช่ให้เมื่อยครับ ตัวกล้องมีไมค์และลำโพงในตัว ใช้รับเสียงและใช้สนทนาได้
เดซี่อยู่แถวนี้ไหมเอ่ย ไหนเดซี่มาบอกหน่อยสิ น้องเดซี่กับ Tapo ซี สองร้อย ซี
ตัวกล้องคิ้วไม่เยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าติดต้องหัวลงปรับหัวลงก็จบปัญหาครับ ซึ่งเขาสามารถที่จะมีฟังก์ชันในการปรับภาพได้ด้วย
Tapo ซี สองร้อย ซี มาพร้อมกับอินฟราเรดในตัว ระยะการทำงานที่ สี่สิบ ฟุต หรือ สิบสอง เมตร ในที่แสงน้อยหรือมืดสนิท ระบบไฟอินฟราเรดก็จะทำงานอัตโนมัติครับ แต่ว่าภาพตอนกลางคืนที่ทดสอบมาเนี่ย คือมีความคมชัดดีนะครับ สามารถแยกแยะได้นะครับว่าเออ ตรงนี้เป็นคนนะ ใครเข้ามาบ้านเรานะครับ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงเรา อันนี้เป็นส่วนของวัตถุอะไรอย่างไรครับ เขาสามารถตรวจสอบตรวจจับได้ครับว่ามีบุคคลเข้ามาในฉากไหมคือ person นะครับ หรือว่าจะมี motion มีความเคลื่อนไหวไหม ตัวกล้องจะมี AI ในการแยกแยะนะครับว่าเออในรูปทรงแบบนี้น่าจะเป็นบุคคลนะ เมื่อมีบุคคลเข้ามาในฉากในซีนในจุดที่เราต้องการ ก็สามารถที่จะมีการแจ้งเตือนร้องเตือนได้ การแจ้งเตือนจะแจ้งเตือนเข้าสู่สมาร์ทโฟนของเราในทันทีนะครับ ซึ่งแบบตอนนี้เนี่ยที่เรามีการเคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้องนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนมานะครับ เห็นไหมจะขึ้นมาเลยครับว่า Tapo ซี สองร้อย ซี นะครับที่แจ้งเตือนมา แล้วมันก็จะลิงก์ไปสู่ตัวคลิปย่อยนั้นนะครับว่าเออมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับมาพร้อมทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะครับซึ่งสำหรับคนที่สนใจว่าเออเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมีอะไรก็สามารถกดเป็น Live View ต่อได้ครับจะขึ้นเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้ให้คุณดูแบบนี้เลยครับ ในงบประมาณไม่เกิน ห้าร้อย บาท แต่การตรวจจับนี่ถือว่าฉลาดมากๆครับ ในปกติแล้วกล้องราคาถูกอ่ะ มันมักจะตรวจจับแบบแปลกๆอ่ะ คือตัวตัวไปงั้นแหละ แจ้งเตือนไปงั้นแหละนะครับ ตรวจจับทีก็ทั้งฉากทั้งซีนเลยนะครับ อะไรเข้ามามันก็แจ้งเตือน แต่ว่า Tapo ซี สองร้อย ซี ตัวนี้เนี่ย มันสามารถแยกการตรวจจับได้ สอง แบบอย่างที่บอกไปว่า motion กับ person และยังสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าส่วนใดเนี่ยให้เป็นการตรวจจับ person ส่วนใดเนี่ยเป็นการตรวจจับในส่วนของ motion ก็ทำได้นะครับ ให้ไปทั้ง motion ให้ไปทั้ง person ก็ทำได้ นอกจากนี้นะครับตัวกล้องยังมีฟีเจอร์ที่รองรับการแจ้งเตือนเมื่อได้ยินเสียงเด็กร้องด้วย เดี๋ยวผมไปลองให้ดู ผมทดสอบเปิดเสียงเด็กทารกร้องจาก YouTube ตัวแอปพลิเคชันมีการแจ้งเตือนจริงๆ และถ้าคุณไปดูในไทม์ไลน์ที่บันทึกไว้ เราจะเห็น mark เป็นสีชมพู ช่วยให้รู้ว่าในช่วงเวลาไหนของวันที่เป็นเด็กร้อง เผื่อคุณแม่จะตรวจสอบย้อนกลับว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นก็สามารถทำได้ง่ายครับ ถือเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคุณแม่ลูกอ่อนที่ต้องไปทำงานนอกบ้าน หรือว่าทำงานคนละห้องกับลูกคุณนะครับ แล้วลูกคุณร้องอ่ะ จับมอนิเตอร์ดูตลอดเวลาก็เสียสมาธิเนาะ กล้องตัวนี้ว่าเด็กร้องนะครับ มันก็สามารถที่จะแจ้งเตือนไปสู่แอปพลิเคชันของคุณแม่ได้เลย ถือว่าฉลาดล้ำมากๆครับ และยังมีฟีเจอร์นะครับในการแจ้งเตือนเมื่อมีการปกปิดตัวหน้าเลนส์หน้ากล้องด้วยครับ แบบนี้ครับ สมมติว่าตัวกล้องตัวนี้เนี่ยอาจจะมีการใช้งานกับพนักงานติดตั้งในช็อปในร้านเนี่ย แล้วบางส่วนบางซีนเนี่ยเขาชอบปิดไว้ อ่ะผมจะปิดให้ดูครับ การแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวมันจะขึ้นโชว์มาเลยนะครับว่าเป็น motion หรือว่า person ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการปิดหน้ากล้องนะครับ ผมเอาเอามือปิดหน้ากล้อง มันจะขึ้นมาเลยครับ someone obstructive camera ครับ เห็นปะดังนั้นเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่มันแจ้งเตือนมาจากแอปพลิเคชันเนี่ย มันแจ้งเตือนว่าเจอความเคลื่อนไหวหรือว่าเจอเหตุการณ์อะไรครับ การแจ้งเตือนปิดหน้ากล้องแบบนี้ก็รู้เลยครับ และคุณเนี่ยก็สามารถกดดูได้นะครับ มันจะขึ้นโชว์มาเลยครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ ดังนั้นต่อให้คุณใช้กล้องตัวนี้กับตัวของร้านค้านะครับ หรือว่าใช้ในพื้นที่ที่คุณคิดว่าเอ้ยจะมีคนมาปิดหน้ากล้องแอบทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า ก็สามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้เช่นกัน
ซึ่งเมื่อปิดหน้ากล้องนะครับ ตัวกล้องสามารถแจ้งเตือนเข้าสู่สมาร์ทโฟน หรือเลือกให้ alarm หน้ากล้องด้วยก็ได้ ทั้งเสียงและแสง สามารถตั้งค่าเสียงได้ สาม รูปแบบ
นอกจากนี้นะครับเรื่องความเป็นส่วนตัวก็สำคัญไม่แพ้กันครับกล้องตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้งานส่วนตัวอาจจะอาจจะอยู่ในห้องนอนนะครับหรืออาจจะเป็นอยู่ในห้องของเด็กอ่อนอ่ะที่มีคุณแม่ให้นมบุตรอยู่นะครับการที่กล้องมันจะมาบันทึกเราตลอดเวลาก็เคอะเขินนะครับเอามือไปปิดหน้ากล้องแบบเมื่อกี้เดี๋ยวมันก็แจ้งเตือนอีกครับในตัว Tapo Application เนี่ยจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Privacy ครับคุณสามารถกด Privacy Mode ได้ตรงนี้กดจึ้งไปนะครับตัวกล้องจะหยุดการบันทึกครับ เห็นไหมขึ้นมาเลยนะครับว่าเป็น Privacy Mode ครับจอจะดำนะครับไฟ แอล อี ดี หน้ากล้องจะดับไปนะครับระหว่างนี้ตัวกล้องจะไม่มีการบันทึกนะครับจะไม่มีการส่งออกทั้งภาพทั้งเสียงไม่มีการ stream ออกอะไรทั้งสิ้นนะครับฟีเจอร์นี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการความเป็น Privacy ต้องการให้กล้องกลับมาบันทึกใหม่นะครับคุณก็สามารถกดจาก Exit Privacy Mode ตัวกล้องก็จะกลับมาบันทึกตามปกติอัตโนมัติครับซึ่งแน่นอนแหละว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยดีแต่ว่าตัวเลนส์อ่ะมันจะไม่ได้พับเก็บเข้าไปเหมือนกับรุ่นพี่นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้ตัวเลนส์พับเก็บไปอาจจะต้องซื้อรุ่นที่แพงกว่านี้สำหรับ Tapo แต่ว่าสำหรับราคาไม่เกินห้าร้อยบาทและใช้ฟีเจอร์แบบนี้ได้ผมว่าค่อนข้างโอเคแล้วล่ะ และอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับก็คือเรื่องของการบันทึกครับ ตัวกล้องเนี่ยสามารถบันทึกผ่าน micro เอส ดี card ได้ภายในตัวเอง แน่นอนครับว่าถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยอ่ะมันไม่ได้ security ขนาดนั้น ตัวกล้องนี้ถ้าเกิดว่าโจรมาหยิบไปคว้าปุ๊บไปแล้วนะครับง่ายๆเลย หรือแค่หมุนขึ้นมาเนี่ยแล้วกดถอด micro เอส ดี card ออก เรียบร้อยฮะไฟล์ที่บันทึกหายไป เป็นปกติของกล้อง IP Camera ทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันก็น้ำหนักเบาใช้งานง่ายแบบนี้โจรมาก็เอาไปได้ง่าย แต่ว่าความแก้ไขปัญหาได้คือเขามี Tapo Care ครับ Tapo Care เนี่ยจะเป็นคลาวด์สำหรับ Tapo ครับที่สามารถบันทึกความเคลื่อนไหวต่างๆ ได้แบบอัตโนมัติครับถึง สามสิบ วันให้ใช้ฟรีๆเลยครับ ทดลองใช้งานก่อนได้ ถ้าชอบค่อย subscription เพิ่มเติมในเดือนต่อๆไปก็ได้นะครับผม โดย Tapo Care นะครับจะบันทึกส่วนที่มีความเคลื่อนไหวขึ้นคลาวด์นะครับ ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าสิ่งสำคัญไฟล์สำคัญตอนสำคัญที่ตัวกล้องบันทึกได้ จะไม่หายไป และ Tapo Care สามารถใช้ฟีเจอร์การแจ้งเตือนที่เรียกว่า Rich Notifications ได้ด้วยนะครับ โดยปกติแล้วการแจ้งเตือนเนี่ยมันจะแจ้งเตือนเฉพาะข้อความอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิด Rich Notifications มันจะแจ้งเตือนมาพร้อมกับรูปภาพเล็กๆแบบนี้ด้วยครับ นั่นแปลว่าจะเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ มันจะแจ้งเตือนมาเลยว่าเออ ตอนนี้ person was detected เนี่ยโผล่สิ่งที่มันจับได้ขึ้นมาตรงนั้นเลยครับ แปลว่าคุณไม่จำเป็นต้องดูเข้าไปดูตลอดเวลาก็ได้ว่าเอ้ย คนที่ผ่านหน้ากล้องคือใครนะครับ เป็นคนที่คุณไว้ใจได้ ก็ปล่อยผ่านไปก็ได้ เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทำงานได้นะครับ แต่ว่าต้องสมัครเป็น Tapo Care เท่านั้น นอกจากนี้นะครับผู้ใช้ก็ยังสามารถที่จะกดดู playback ย้อนหลังได้นะครับ ทั้งไฟล์ที่มาจากคลาวด์นะครับ คือ Tapo Care นั่นแหละ ก็จะดูได้นะครับว่ามีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ เขาจะแจ้งเตือนมาว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น motion แบบไหนครับ เป็น motion เป็น person ก็สามารถตรวจจับบอกได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการ playback นะครับผ่าน micro เอส ดี card ที่บันทึกภายใน ก็สามารถ playback ได้นะครับ ตัวกล้องตัวนี้เป็นการบันทึกลง micro เอส ดี card แบบ continuous นะครับ คือบันทึกตลอดเวลาได้เลย ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ดังนั้นต่อให้ไม่มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นครับ เขาก็บันทึกลง micro เอส ดี card ได้นะครับ แต่ว่า Tapo Care เนี่ยจะบันทึกเฉพาะความเคลื่อนไหวอัพขึ้นคลาวด์ไป ถ้าคุณใช้งานร่วมกันทั้ง สอง ตัวเนี่ยก็เรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพอย่างสูงสุดเลยแหละครับ แม้ตัวกล้องไม่มี micro เอส ดี card อยู่นะครับ อาจจะแบบตัวกล้องไม่ถูกขโมยไป แต่ว่าโดนจิก micro เอส ดี card ไปอย่างเดียวนะครับ ลูกน้องคุณอาจจะแบบเออ เฮ้ย เจ้านายไม่อยู่อ่ะ เราจะทำอะไรไม่ดีปิดหน้ากล้องเดี๋ยวเจ้านายรู้ แกล้งถอด micro เอส ดี card ออกเลยนะครับ แม้ว่าไม่มี micro เอส ดี card อยู่ แต่ว่ามี Tapo Care ครับ ทุกการเคลื่อนไหวที่ผ่านหน้ากล้อง จะถูกอัพขึ้นคลาวด์โดยอัตโนมัติครับ ถึงบอกนะว่าเป็นฟีเจอร์ที่คุณควรใช้ร่วมกับการบันทึกลง micro เอส ดี card จะทำให้ตัวกล้องตัวนี้ทำงานแบบ perfect มากๆ
ตัวอย่างวิดีโอนี้คือการบันทึกผ่าน micro เอส ดี card ครับ สีน้ำเงินอมเขียวนี่คือไทม์ไลน์ที่มีการบันทึกตลอดเวลาครับ แม้ไม่มีความเคลื่อนไหว ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหกนาที มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นจะเป็นสีส้ม ก็พบน้องแมวผมอยู่ตรงนี้ครับ อยากรู้อะไรเกิดขึ้น ผมก็ถอยย้อนไปดูนิดหนึ่ง เราก็จะพบไฟล์บันทึกว่า อ้อ น้องแมวผมเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมา แต่ถ้าเรามาดูส่วนของ Tapo Cloud ก็มีการบันทึกไฟล์ในช่วงเวลาเดียวกันด้วย แต่จะบันทึกเฉพาะช่วงที่มีเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น และไฟล์ Playback ต่างๆ เหล่านี้คุณยังสามารถดาวน์โหลด และ Export ไปใช้ต่อได้เลยครับ ส่วนถ้ามีคนถามว่ากล้องแบบนี้กินไฟเยอะไหมถ้าเสียบทิ้งไว้ตลอดเวลา เราเอา power meter มาวัดดู กินไฟไม่เกิน สอง วัตต์ครับ แม้ขณะที่มอเตอร์ตัวกล้องหมุนทำงานอยู่ ก็ไม่เกิน สอง วัตต์เช่นกัน เรียกว่าแทบจะไม่มีผลต่อค่าไฟรายเดือนเลย
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Tapo C สองร้อย C by ที พี Link ครับรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี ในราคาจำหน่ายจากศูนย์เพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคาไม่เกินแบงค์ม่วงหนึ่งใบได้ฟีเจอร์ล้ำๆแบบนี้ครบครันในเรื่องของการตรวจจับการแจ้งเตือนต่างๆ และความคมชัดในการบันทึกครับ ผู้สนใจคุณสามารถดูและเติมการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่ารับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี ในราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และเจอกันคลิปหน้าครับกับผมพัท 3PAT Review วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ